สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาปรับพื้นที่แล้วก็ ตั้งคันนานะครับกำลังเคลียร์พื้นที่ ก็ประมาณ13ไร่นะครับ เดี๋ยวจะ ตั้งคันนาแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับตั้งคันนา2คันนะครับ เอาเริ่มงานแล้วครับ ตั้งคันนาใหม่นะครับ เริ่มที่ 8:30 น.นะครับ พังของเก่าออกนะครับ ทำการพังของเก่าแล้วก็แหวกนะครับซ้ายขวา โอ้ดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับนี่ ก็ขออภัยนะครับโอ้โหใช้เสียงเยอะเมื่อวานนี้เชียร์ไก่แรงไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับ ก็อาจารย์โบ้จะไถ พลิกหน้าดินนะครับเพื่อจะเกลี่ยดินไปทางนู้นนะครับต้นมะม่วง แล้วก็เดี๋ยวให้สุดหล่อวิ่งคันนานะครับ ดินอ่อนครับไม่เป๋แล้วตอนนี้กำลังปีนอยู่นะครับ โอ้ควันดำเลย วันนี้ชิสุไม่มาครับต้องขับเอง ชิสุเกซะแล้ว เมื่อพังคนาเสร็จแล้วก็ทีนี้วิ่งล่องนะครับแหวกซ้ายแหวกขวา ทำไปให้ป่นเป็นแนวนะครับ โอ้โหดินอ่อนปั้นลูกกระสุนได้นะครับอาจจะไม่สวยงามตานะครับ อยู่แถวทุ่งอะไรวังทองดีนะครับ วังทับยาพิจิตรนะครับ ทุ่งน้ำท่วมนะครับทำได้ปีละ2 ครั้งเอง หน้าน้ำก็ทำอะไรไม่ได้ครับท่วมอย่างเดียวครับ แหวกซ้ายขวานะครับ ทำได้ให้ปน โอ้โหแล้วมันจะป่นไหมเนี่ย ดินเหนียวแล้ว เมื่อเช้าเติมน้ำมันมา 1,500 นะครับวันนี้ คาดว่าประมาณบ่าย 2น่าจะแล้วเสร็จนะครับ เหลือๆครับเหลือๆ อ้าวเริ่ม ชักดินเข้าหากลางคันนานะครับเริ่มเป็นรูปแต่ดึงให้เป็นรูปร่างนะครับซ้ายขวา เอาละครับ เริ่มชักดินเข้าตรงกลางเช่นเดิมนะครับทางขวามือเรา จะวิ่งคันนาได้สวยต้องดินแห้งๆนะครับหรือว่าดินสามสี อย่างนี้ค่อนข้างจะอ่อนมันจะวิ่งยากนะครับบังคับรถยากแล้วคันนาจะไม่สวยไม่ป่นนะครับโอกาสน้ำรั่วจะมีเยอะนะครับ นี่นะครับมีน้ำด้วยบริเวณหัวคันนาตรงที่เรายืนอยู่นะครับ นี่อ่อนนะครับ เริ่มชักดินจากขวามือเราอีกเที่ยวนะครับ ให้ความสูงมันได้นะครับ ช่วงนี้งานเริ่มเยอะครับออกทุกวัน นี่ เห็นดินอ่อนไม่ได้ ใส่เลย นาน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  อีกแล้ว อีกแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะขึ้นนะครับน่าจะขึ้น อย่านะตรงนั้นอ่อนเยอะนะครับ โอ้โห ไปเร็ว โอ้ย ดินอ่อนมากครับ ใกล้ขึ้นแล้ว ไปได้นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้างหน้าเป็นคูน้ำนะครับ อ้าวเอียงเลย รอดไป ไม่ได้แล้วครับคันนี้โหด เห็นดินอ่อนเห็นน้ำได้วิ่งใส่เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูคันนี้อีกคันคันนี้คันแรกแล้วเดี๋ยวให้ อาจจะนำเสนอคันนู้นอีกคันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เรามาดูการปรับพื้นที่กัน โอ้โห นี่ร่องรอยนะครับทุลักทุเล มาแล้วครับมาแล้ว นั่นแหละครับต้องถอยหลบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวใช้บานาน่าช่วยบ้าง มันอ่อนมันจะเสียเวลานะครับ เราก็พยายาม save ชั่วโมงให้เจ้าของนานะครับ เอาละต้องหลบไปทางโน้นหน่อยนะครับหลบทางซ้ายมือเรา นี่ครับซ้ายมือนะครับเป็นคูน้ำ กว้างประมาณสัก5 เมตรได้นะครับ เอาละครับใช้ใบด้านหน้ามาช่วยนะครับ ประกบตรงที่โคนเมื่อกี้นะครับ หอยทำงานครับร้องครวญคราง นี่ครับไม่เสียเวลาต้องใช้บานาน่านี่ครับ ถ้าเกิดว่าใช้ผานมันก็ ใกล้เคียงจะเสร็จแล้วไล่ย่ำแล้วนะครับป่านนี้ นี่ครับต้องใช้บานาน่าพาดินมานะครับ เอามาโปะหน้าเราตรงนี้นะครับ เอาละครับพาดินมาทางซ้ายมือแล้วบ้างนะครับ บริเวณตรงนี้มันต่ำนะครับ ใช้ใบด้านหน้าพาดินมาที่หัวคะนานะครับ สับให้ปนแล้วก็วิ่งให้สูงอีกครับไม่ยังต่ำอยู่นะครับ นี่นะครับดินมันอ่อนจะวิ่งยากอย่างนี้นะครับ ผ่านด้วยแล้วก็ฟรีด้วย เสียเวลาด้วย ยังต่ำอยู่นะครับ ต้อง สาดดินทางซ้ายมือเราไปอีกนะครับเรียกดินเข้าไปซ้ายขวานะครับ มาแล้วควันดำๆครับ เริ่มสาดดินทางซ้ายมือเราไปนะครับ ขึ้นหัวคันนา ซ้ายขวาเช่นเดิมนะครับเนี่ยดินอ่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับพันผ่านมันจะไม่พุ่งนะครับ ชักดินจากขวามือเรานะครับขึ้นหัวคันนาอีกนะครับ ให้ได้ความสูงจนพอใจนะครับ ก็ความสูงพอนะครับเดี๋ยวจะไล่เหยียบแล้วไล่เหยียบไล่ย่ำ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับวิ่งกันซ้ายขวา นี่ครับดินอ่อนๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถอยไหมถอยตั้งหลักใหม่ไหมเพราะว่าอาจจะคดนะครับคนา นี่แหละครับลำบากหน่อย เดี๋ยวใช้ใบหน้าช่วยนะครับ ไม่งั้นจะกินชั่วโมงเขา เรื่องความสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับเอาพอดูได้นะครับขนาดนี้ต้องทำใจนะครับ นี่นะครับต้องใช้ใบหน้าช่วย เอากลับมากันด้านขวามือเรานะครับ น่าใช้เวลาค่อนข้างนานทีเดียวนะครับ น่าจะ ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ขนาดยาวก็ประมาณสัก60-70 เมตรเองประมาณนั้นนะครับ กันด้านขวามือนะครับ ก็เสร็จนะครับคนา พอดูได้ครับพอดูได้แล้วก็เดี๋ยวใช้บานาน่าเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ขอไว้เป็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ